Yeah. Pehe gapo yo. Haha.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังREVIEWนะครับผม รายการรีวิวหนังสนุกสนุกที่น่าสนใจ หนัง mass หนังนอกกระแสจะตามไปรีวิวให้หมดเพื่อมาแนะนำให้คุณโดยเฉพาะครับ ยังคงอยู่กับการรีวิวหนังไทยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้จะแตกต่างจากหนังไทยเรื่องอื่นๆ เป็นหนังไทยมาลายูผ่านวัฒนธรรมของชาวมุสลิมครับ ซึ่งก็คือภาพยนตร์เรื่องรักนะซุปซุป พูดถึงความรู้สึกหลังดูดีกว่านะครับ ความรู้สึกหลังดูรักนะซุปซุปจบไปแล้วเนี่ย เป็นหนังไทยมาลายูที่ มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ใครที่เป็นคอหนังอาหารเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ มีให้เห็นแน่นอน และเส้นเรื่องที่เขาปูมาไว้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ การเล่าเรื่องสำหรับรักนะซุปซุปเนี่ยสำหรับผมนะ เขาค่อนข้างที่จะมาแนวแบบเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก เขาเล่าเรื่องได้กำลังดีเลยครับ เส้นเรื่องความรักสำหรับผมนะ ก็อยู่ในค่อนข้างที่โอเคใช้ได้เลยนะครับ ไม่ถึงขั้นยืดเยื้อจนเกินไป เป็นการนำผสมผสานระหว่างเส้นเรื่องของความรัก แล้วก็เส้นเรื่องของการหาวัตถุดิบในการทำอาหาร ก็เข้ากันได้โอเคเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีความตลกค่อนข้างชัดเจนมากๆ อาจจะไม่ได้โปกฮาเหมือนหนังไทยเรื่องอื่นนะครับ มุกตลกในเรื่องนี้เนี่ยที่เขาแทรกมาตลอดทั้งเรื่องเนี่ย อยู่ในช่วงที่แบบกำลังดีเลยอะครับ มีช่วงจังหวะที่อมยิ้มอมยิ้มนิดนึง โดยรวมค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีความดราม่าที่แบบว่า ค่อนข้างโอเคใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นแบบน้ำตาไหลร้องไห้โฮอะไรมากมาย ก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าเขาเล่าเรื่องออกมาได้แบบเรียบง่าย ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่การเล่าเรื่องของเขาบวกผสมความโรแมนติก บวกกับความตลกเนี่ยกำลังอยู่ในที่แบบ พอดีคำครับ แบบกลมกล่อมกลมกล่อมอะไรประมาณนี้ ถ้าใครคาดหวังว่ารักนะซุปซุปเนี่ยจะ feel good ถึงขั้นแบบ จี ดี เอช อะไรเนี่ย ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผม แต่ถ้าพูดถึงหนังไทยแบบสบายๆ มันดูได้เรื่อยๆกำลังดีเลยนะครับ เปรียบเสมือนอาหาร เปรียบเสมือนอาหารที่แบบว่าไม่ได้อร่อยอะไรมากมาย แต่โดยรวมมันกลมกล่อมแล้วพอดีคำ โดยรวมค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องนักแสดงกันเลยดีกว่านะครับผม พี่เข้มหัสวีร์ การแสดงของพี่เข้มในเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคใช้ได้เลยนะครับ อาจจะมีบ้างตรงที่พี่เข้มแกยังติดแสดงเหมือนละคร แกยังติดการแสดงจากละครมาอยู่บ้าง แต่โดยรวมการแสดงของพี่เข้มหัสวีร์ในเรื่องนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ส่วนนางเอกของเรื่องอย่างพี่สมาย ศศนีเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าเขาเคยผ่านการเล่นหนังมาด้วยหรือเปล่า เพราะผมเพิ่งรู้จักพี่สมายจากเรื่องนี้นี่แหละ การแสดงของพี่สมายในเรื่องนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างโอเคใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงกำลังดีเลย ถ้าเกิดว่าเป็นผลงานเรื่องแรกของพี่สมายในเรื่องนี้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ส่วนดารารุ่นใหญ่อย่างพี่เต้ปิติศักดิ์กับพี่นุกสุธิดาในเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้เลย ก็มีบทบาทและ character ที่เด่นใช้ได้เลยนะครับผม พี่เต้ปิติศักดิ์นานๆจะได้เห็นกลับมาเล่นหนังอีกทีนึง หลังจากที่ไปเล่นละครตามหลากหลายช่องต่างๆ ก็ถือว่าใครที่คิดถึงพี่เต้ปิติศักดิ์และมาดูเรื่องนี้เนี่ยรับรองเลยว่าหายคิดถึงอย่างแน่นอน ส่วนพี่นุกสุธิดาเนี่ยก็แสดงค่อนข้างได้โอเค เช่นเคยเลยนะครับ ตามมาตรฐานของพี่นุกเลย ส่วนนักแสดงคนอื่นอย่างพี่จิมชวนชื่น พี่ชาลีที่ดังมาจาก TikTok อดุลบอซู หรือดาราสมทบต่างๆอีกมากมายเนี่ยก็ถือว่าแสดงดีใช้ได้เลยนะครับ บทอาจจะไม่ได้เด่นเท่าสีนักแสดงหลัก แต่โดยรวมก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม มีฉากเมนูอาหารมากมายที่ทำให้แบบโอ้โห ยั่วน้ำลายกันแน่นอน ขนาดผมไปดูเลยยังรู้สึกเลยว่า หืม อยากลองทานสักหน่อยก็ยังดี บวกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เส้นเรื่องความรัก เส้นเรื่องอุปสรรค รวมถึงเส้นเรื่องของการหาวัตถุดิบในการมาทำอาหาร การชิงรางวัลจากมุสลิมสตาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีจังหวะจากโคนค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นความเป็น feel good เท่ากับหนังของ จี ดี เอช แต่โดยรวมผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครอยากดูหนังไทยแบบสบายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผม ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่สำหรับผมอยู่ในช่วงกำลังดี เปรียบเสมือนอาหารที่พอดีคำและกลมกล่อม รักนะซุปซุปสำหรับผมให้คะแนนไปเลยที่ เจ็ดเต็มสิบนะครับ พอมาดูหนังไทยเรื่องนี้เปรียบเทียบกับหนังไทยเรื่องที่แล้วเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยว่าต่างกันเยอะเลยครับ หนังเรื่องที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะโอ้โห มันมีอะไรให้ผมบ่นและด่ามากๆ แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล่าแบบเรียบง่ายไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ผมดูแล้วผมรู้สึก อิ่มเอมสบายใจครับ ผมก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้แทบจะหาข้อด้อยอะไรจากหนังเรื่องนี้มันไม่ได้เลยครับ หาข้อด้อยแทบไม่เจอเลย มันเป็นการเล่าเรื่องเรียบง่ายไม่ได้หวือหวาแต่โดยรวมค่อนข้างโอเคเลยครับ สุดยอดมากๆ ไปติดตามกันได้เลยครับ หนังเรื่องนี้รับรองเลยว่าสนุกอิ่มเอมใจแน่นอน คอหนังอาหารไม่ควรพลาดเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรักนะซุปซุปนานๆจะมีหนังไทยแนวทำอาหารระดับนี้ทีนะครับ และก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่เลยสำหรับหนังไทยมาลายูที่เผยแพร่วัฒนธรรมของชาวมุสลิม นานๆจะมีอะไรให้ดูแบบนี้ทีครับ อยากให้ไปดูกันเยอะๆครับสำหรับรักนะซุปซุปไปดูกันเยอะๆครับ และเรื่องต่อไปที่จะมารีวิวเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไร แต่ที่แน่ๆรับรองเลยว่าหนังที่ผมมารีวิวเนี่ยจะไต่ระดับความน่าดูสำหรับคุณเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เกรียนหนังREVIEWก็ต้องขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ปรุงด้วยใจโวโอ้ฉันทำเพื่อเธอ ปรุงด้วยใจโวโอ้เพราะฉันรักเธอ